สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปแดนเนรมิตกันนะคะ
ตลาดนัดเลียบด่วนแดนเนรมิตค่ะ เมื่อก่อนมันเป็นจ๊อดแฟร์ค่ะ แล้วตอนนี้มันก็จะเป็นตลาดนัดเลียบด่วน เมื่อก่อนมันจะอยู่รามอินทราอันนี้จะเป็นสาขาสองจะเป็นแดนเนรมิต โอ้โห
ข้อมูลมาเต็มโดยที่ไม่ใช่มาจากเราสองคนอีกแล้ว
ใช่ไหม ไปกันเลย
ตอนนี้เราของเขาหน่อย
ถึงตลาดนัดเลียบด่วนแดนเนรมิตค่ะทาดา เราก็จะเจอปราสาท
นี่ใส่เอฟเฟกต์ให้ด้วยเป็นไง เต็นท์สีขาวจะเป็นพวกของใช้เสื้อผ้า ส่วนเต็นท์สีลายๆอ่ะ จะเป็นอาหารปะ
ซื้อของมาแล้วมีที่ให้นั่งกินด้วย
เอาไหม
เอาไหม เอากล่องหนึ่งอาซีฟู้ดค่ะ หอมหอมแซ่บมากแล้วก็หอม เขาย่างเนยอ่ะ
อืม
อร่อยเนาะ
อืมรสชาติเหมือนปลาหมึกเลยเนาะ
อืม
เออ
คล้ายๆนะ ถ้าเราอยู่ไดเอทก็ต้องทานเห็ด ไม่ต้องทานปลาหมึก
อร่อยไดเอท
อร่อยแบบ diet ไง
เราก็ต้องกินเห็ดด้วยนะคะ
มันไม่ต้องกินปลาหมึกไง กินอันนี้อ่ะมันก็จะผอมเองเพราะว่าปลาหมึกมันคอเลสเตอรอลสูง
กินเยอะมากทุกคน
ยี่สิบห้านาที อุ๊ย อันละห้าสิบห้าบาทเองอะ
เอาเคบับ เคบับไก่ไหม
เพิ่มชีสยืดอีกหนึ่ง มันก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิ
อืมยืด
ชีสยืดไง
อร่อยอ่ะ ไก่มันจะกรอบๆหน่อย ยืด
อืม อร่อย แป้งนุ่ม
ไก่กรอบ
อืม
ชีสยืด รสชาติอร่อย
อืม
ซอสดี ซอสแน่น
อืม
อืม โอเค
อืม
ผัก
ใช่
กรอบ
นี่มันบด เอ้ย มันอบเอา original หนึ่งค่ะ เอา
ชีสโอ้
ชีสเยิ้มๆเลยใช่ไหม
โห
เยอะมาก
หืม ดี มันฝรั่งมีหวานอะ นิดนึงชีสเค็มเยิ้มได้เคี้ยว อร่อย
โหเอาทั้งแผ่นเลยแล้วกัน
ชีสเยอะมาก
จบจบ หอมมันฝรั่ง
อืม หอมชีสอ่ะแล้วก็มันฝรั่งก็นุ่มมาก อร่อยค่ะ
พูดเหมือนกันหมด <laughs> สโลบี้สามสิบบาท
บาทแก้วใหญ่มาก ยาวกว่าได้
ไม่มีหล่อเลยเหรอ
ว่าหน้ายาวแล้ว
ยาวกว่าหน้า
เดี๋ยวหน้า
เป็นไง ก็โค้กอ่ะ
โคกอะ
อยากลองอ่ะ
เอาไข่ข้าวไข่ลูกเป็ดเวียดนามกี่ลูกคะ
สองสองฟอง
เอาสองฟองเลยนะ
อุ้ย เอาฟองเดียวได้ไหมแล้วเอาไข่ข้าวเป็นไม้หนึ่ง
เอาฟองเดียวได้ไหม ฟองเดียวยี่สิบไข่ข้าวกับไข่เวียดนามนะคะทั้งหมดไปสี่สิบบาทนะคะใช่ปะ
ถ้าลูกค้าไม่เอาตัวก็เขี่ยออกไหม เอาไหมคะ เอาค่ะเราต้องลองเขาบอกอร่อย
โอ้ชื่อร้านก่อน
กินเลยได้ไหมอันนี้
เอาเลยค่ะ
หน้าร้านเลยเหรอ
น้ำจิ้มน่าจะแซ่บนะขอบคุณค่ะ
อันนี้เหรอคะ อืม เฮ้ยอร่อยก็คือไข่อ่ะ แล้วมันกรึบกรึบเหนียวเหนียวอ่ะไข่ขาวอ่ะ
ก็แล้วตอนที่กินตัวมันนะ
เป็นไข่ที่แบบยังไม่ได้ฟักลองมากินก่อน
ตัวมัน นิ่มๆเละๆไปแล้ว ไม่ขาวเลยอร่อย ไข่ขาวเหนียวกรอบ
แมลงทอด
อืมเอาไหม
เอาไหมเอาไหมเอาจิ้งหรีดค่ะพี่ขายยังไงคะเนี่ย เอารวมได้ไหมคะ อ๋อเอาอันนี้รวมกับอันนี้
โหตั๊กแตน และจิ้งหรีด
อร่อยนะเขาทอดดีนะ อร่อย เดี๋ยวกินจิ้งหรีดก่อน
ใครจะเอาไหม
ไข่ข้าว
เราไปแป๊บเดียว
คล้ายๆไข่ต้ม แต่มันจะมีกลิ่น กลิ่นที่ไม่เหมือนไข่ต้มอ่ะ
อืม อร่อยดิ หกสิบเก้า ไม่รู้ อีกไหม โอ้โห
ว้าว อืม โกโก้หอมนะ หวานอันนี้สั่งหวานธรรมดาเดี๋ยวเราชิมโกโก้ก่อน อืม โกโก้อร่อย ไม่หวาน ควันดำ เห็นปะ ปากเลอะหมดแล้วนะ ปากน้องเบียร์เฮ้ยทำไมไม่เอาช้อนเขามีช้อนให้นะเอา
อืม อ้าว อ้าว
เอา
โกโก้มันรสชาติเหมือนช็อกโกแลตที่แบบ คือมันจะมีความมันอะแต่มันไม่ได้หวานอะเหมือนที่เขาใส่ในเค้กอะ
ขนมใช่เอาโลตัสเนี่ยแหละไว้
ในขนมเค้กอะ แต่น้ำโกโก้ก็อร่อยดี ร้านโกโก้ในตำนานทุกคนกินแล้วเป็นผู้ประสบภัยหมดเลย
จากลูกค้าทุกคน ปากเลอะหมดเลย
ฟันดำ
จากลูกค้าเป็นผู้ประสบภัย
เอาไหมเอาเส้นเล็กไหม
ได้นะ
เอาเส้นเล็ก
เส้นเลยจ้ะพี่คนสวยหยิบไปเลยนะจ๊ะ
เขาเรียกเราว่าคนสวย
เอาลูกเส้นเลยเขาชมสวยเอาสักสิบห่อเหรอเล่น
ห่อ เอาสามห่อค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่คนสวย
ค่ะ เนี่ยแหละพอคำนี้เลย
ห่อเลยเหรอ
ใช่
สิบบาททุกอย่างเลยลูกสิบบาททุกอย่างเลยจ้ะ
ตับไก่ เอาสองไม้เอาไหมพี่มดตับ
ตูดนะคะ
ตูดค่ะลูกค้า แต่ว่าจะผ่าแล้วด้านในไม่มีอื้อนะคะ
เอาตูด
ข้าวเหนียวไหมลูก
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาได้ค่ะลูกสี่สิบบาทลูก
โอ้ยเอาด้วยดีกว่าเลย
เดี๋ยวเราร้อนให้ดีไหม
เอาร้อน
ได้ค่ะลูกทั้งหมดห้าสิบบาทลูก
ๆร้านนั้นลำไย
ไก่ย่างสิบบาทเลยค่ะ
อุ้ยอยากกินเนี้ย
ทาโกยากิอ่ะ
ทาโกยากิเอาทาโกยากิหนึ่ง เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยบาท
อ๋อร้อย
นี่น่ากินน่ะ
อุ้ยน่ากินน่ะเอาไหมเอาไหม
เอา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 
เอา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 
ถุงละเท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบค่ะ เอาค่ะเอากากหมูด้วย
เอ้ยเอากากหมูด้วยเป็นสามสิบป่ะคนมันน่ากินมากอะ ยี่สิบบาทเอง
เอาเอาไส้กรอกแดงเอา
อ่ะเอา
เอารวมรวม
เย้ไส้กรอกแดง
ไส้กรอกแดงกับตำนาน นี่
คือเราจะกินกันหมดใช่ไหมนี่คือสองซอยทุกคนบ้าไปแล้ว
นี่บุฟเฟ่แบบ
เป็นไง
อืม
อืมแบบว่า
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวเขาใกล้จะเริ่มเต้น random dance กันแล้วนะครับเดี๋ยวขอกับพี่พงศ์ ระหว่างนี้คือ
งง
เมื่อกี้เคี้ยวฟอยล์เข้าไป ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ้ยที่กรอบๆตอนแรกที่กินเข้าไป ฟอยล์แบบ
ว่า
อือหือ
จะฟังได้นะครับ
อิ่ม
โอเค เจ้าของเจ้าของก็ยินแล้วเลย
เขาทำอร่อย
โอเค
หอมพริกไทย
ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทุกคนนะครับซึ่งในวันนี้นะครับทีมผลิตของเราสร้างตะกร้ามาแล้วนะครับผมใครที่ไม่ดีไม่สวยเราจะเอาไปลงส่วนใครสะดวกสแกนนะครับด้านหน้าได้เลยจากที่สองป้ายนะ
ตูดไก่ อืม เขาทำดีอ่ะ
หมายเลขหนึ่งสองนะครับ
ตูดไก่แบบมันๆหวานหวาน
น้ำลำไยนะคะถังเท่าโอ่ง ยี่สิบห้าบาท ถูกมาก
นะครับผม
ปลาหมึกย่างรอนานหน่อยนะคะเพราะว่าเขาย่างให้สด
ก่อนอื่นเลยยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ในส่วนของหนึ่ง นะครับผมและอยู่กับวันนี้ทุกคนนำต้นทาง
โอ้โห หลายลูกชิ้น เอออันนี้เขาเรียกไส้กรอกแดงนี่หว่า อ่ะ
อ่ะ
อ่ะ น้ำจิ้มอร่อยแต่ว่าไส้กรอกมัน
ๆ มันเหนียวอะ
แต่แฝงไปนิดนึง
ให้ค่ะปลาหมึกนะ
หมึก
อืม สด อร่อยค่ะ น้ำจิ้มอร่อย
อืม อร่อยหมึกกรุบน้ำจิ้มแซ่บ กากหมูกากหมู พอละพอละ อืม ว้าว
เดี๋ยวทางนักเต้นนะครับเห็นพี่แมนนะครับเดี๋ยวขยับเข้ามาตรง
ก็โอเคนะอร่อยดี
หวาน
สำหรับราคายี่สิบก็โอเคอ่ะ มันจะเป็นกลิ่นซอสหวาน กลิ่นซอสเหมือนซอสผัดไทย อร่อยดี
อืมมันก็ผัดไทยอ่ะยี่สิบบาทได้อยู่ อืม
ยี่สิบบาทไม่สมราคา อืมกินกับส้มตำน่าจะได้
นี่ผัดหมี่นะ ก็ดีนะผัด feel เหมือนผัดหมี่โคราชเลยอ่ะ อร่อยดี
อืม
ดีนะยี่สิบบาท
มีเงินน้อยลืม สามารถซื้อของทานแบบจนอิ่มอ่ะ
ใช่
มันเป็นกลิ่นซอสซีอิ๊วดำ
อิ่มแล้วเนี่ย
ร้องนี้เรายังไม่ได้เดินเลย เอา
ก็คือมันจบแล้วไงเพลงมันจบ
ใช่ไงจบพอดีเรามา เอาขนมเทียนค่ะ
ไส้อะไร
สองเอาไส้เค็มสอง
ขอเทียนแก้วด้วยไส้เค็มสองลูก
เผือกสองกล้วยหนึ่ง
เผือกสองกล้วยหนึ่ง
นี่สไตล์เกาหลีเหรอ มุกชุดนอนร้อยบาทร้อยห้าสิบร้อยสามสิบ วิท้องฟ้าสวยจัง สวยมากเลย เออสวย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 
ท้องฟ้าแบบสวยมาก เออ สวยอะ
ที่นี่นอกจากกินข้าวเสร็จแล้วฮะ มาเดินช้อปปิ้งแล้วแล้วก็เหมือนมาเดินเล่นงานวัด
เล่นอะไร
รถบัมรถบัม เรือบัม
อย่าเล่น
รถบัมก็มี โอ้โหสวิง โอ้หมุนฉ่ำมาก รถบัมสักตามไหมล่ะ ยิงไงยิงใครอะ เอาไป เกมกีฬาค่ะ
มีโจรกับเมียกัน
น่าจะโจรกับเมียจะยิงใครดี อะไรยิงอะไร หมดยังคะพี่
สิบห้าลูกยิงไปเลย แล้วเดี๋ยวเขาจะเอาแบบนั้นมาให้
เข้าไหม นี่ไงเอ้ยเข้าจุดขาวแล้ว ยิงไหม เอาดิ ฝีมือ เฮ้ยแม่นอยู่นะ ดูดิ
เออ
เออ อุ้ยโดนเลยอ่ะ โอ้โห แม่นมากอ่ะ เขียวตลอดเลยอ่ะ
เคยยิงปืนมาใช่ปะเนี่ย
หือไม่ได้เลยนะ
น้องมุกยิงแม่นมาก
โอ้โห กองเชียร์อยู่ โอ้
เออ ไปเล่นรถบัมป์ดีกว่าถ้ากัน
คนละหกสิบบาท
เออ ตึงตึง
ระหว่างรอ
นะครับแบงค์เข้ามาก่อนครับแบงค์เข้ามาก่อนได้เลยนะครับ
นี่ รถเฟี้ยว
เดี๋ยวเดินขึ้นมาถึงแค่ไปได้เลยนะครับ
ความฝันวัยเด็กอยากเป็นดีเจตรงนี้มาก่อน มาเลยค่ะทุกคนมาเลยค่ะ เออศัตรูเราโอ้สนามรบ
ถือบอลถือบอลอีกคันหนึ่ง
แล้ว
ซ้ายหมุนขวาติดขวาหมุนซ้ายครับหมุนเรื่อยๆครับพวงมาลัยครับหมุนเรื่อยๆ เลยได้เลยครับเดี๋ยวส่งไปแล้วเดี๋ยวส่ง หมุนอีกครับหมุนเรื่อยๆครับหมุนเรื่อยๆครับหมุนเรื่อยๆติดซ้ายหมุนขวาติดขวาหมุนซ้ายครับค่อยๆหมุนนะพวงมาลัยครับค่อยๆหมุนนะครับ
ไปก่อนหนีก่อน
ค่อยๆหมุนนะครับ
เด็กเด็กเด็ก
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวนี้ผมจะครับเดี๋ยวส่งมาได้เลยนะครับ ใจครับแล้วเขา
เอาไงเอาไงเนาะ กูจะตายจะตายแล้วคนนะ
ตอบได้เลย
วันแปด
น้องบอกพี่พี่ใจเย็นพี่
ถูกนะครับถูกนะครับผมพวงมาลัยครับ
หมุนหมุนหมุน โอ้ย โอ้ย โอ้ ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอาละไม่สนใจครับแวะเข้ามาก่อนครับแวะเข้ามาก่อนเลยนะไปได้
เฮ้ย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  โอ้โอ้
ใครใคร
โอ้ย
คุณจะร้องตั้งแต่ตัวมือถือกระเป๋าสตางค์นี่แหละ
เหนื่อย
ก็วันนี้ก็กลับบ้านแล้วนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้สนุกไหมคะ
สนุกค่ะชอบรถบัมมากที่สุดค่ะ
อาหารถูกแล้วก็โอเครสชาติดี
ใช่ คือที่นี่มีครบ มีให้แบบซื้ออาหาร มีให้ช้อปปิ้ง มีให้เล่นกิจกรรม แล้วก็แบบว่าหลังจาก
มีให้ดื่มให้ดริงก์ด้วยค่ะ
อ่าใช่ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บา
ไปมากมาก
ย
บ๊ายบาย